นะครับเอเมนนะครับเดี๋ยวเราอธิษฐานกันข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนขอพระเจ้าทรงเจิมลูกในการแบ่งปันพระวจนะให้เป็นถ้อยคำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับพี่น้องเพื่อเกิดการเสริมสร้างเปลี่ยนแปลงลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน นะครับวันนี้ผมมาในหัวข้อที่ ผู้ชายจะมีความตื่นเต้นมาก
Today come with a topic that the guy will be very excited.
รีโมท รีโมทรีโมท12กระบวนท่าพิชิตใจสามี
12 move that you can win husband's heart.
ตื้อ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 ชิชอชิชอ ตื้อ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  วันนี้ท่านจะได้กระบวนท่าพิชิตใจสามีท่านอาเมน
Today you will get like the move that you're gonna win the husband's heart.
คนที่ไม่มีสามีก็ เดี๋ยวก็มี
For those that who are single, that you're gonna have the husband soon.
สามารถใช้กับ เขาเรียกว่า ทำให้พระพรลงมาในครอบครัวของท่าน
So this move that gonna bring the blessing of the Lord pour out to your family.
พี่น้องที่ยังไม่แต่งงานนะครับสามารถจำไปแล้วไปใช้เวลาท่านปฏิบัติกับ เจ้านายท่านอะไรที่เป็นเพศชายนะครับเพื่อจะให้เกียรติ ในบางข้อแค่นี้นะครับกับได้เป็นอย่างดีนะครับ
Or for some move like those that who are single, you can apply to honor.
พี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราจะมีความสำเร็จในชีวิตครอบครัวเราจำเป็นต้องมีความรู้ด้วย
In the Bible said that if you want to be prosper in your family, you need to have the knowledge.
ใน1เปโตรบทที่3ข้อที่7บอกว่าฝ่ายพวกท่านที่เป็นสามีจงอยู่กับภรรยาด้วยความเข้าใจเหมือนกันจงให้เกียรติกับเธอเป็นเพศที่อ่อนแอกว่านะครับพระคัมภีร์บอกว่าการที่สามีจะอยู่กับภรรยาจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจ
So in 1 Peter 3:7, husband, in the same way, be considerate as you live with your wives and treat them with the respect as they are weaker with partner.
เช่นเดียวกับภรรยานะครับเมื่ออยู่กับสามีก็จำเป็นจะต้องมีความเข้าใจเช่นเดียวกัน
As your wife, they need to have the understanding as well.
พอผมมีการได้เทศนาคำเทศนานี้นะครับผมนึกถึง จอมยุทธหญิง ที่มีกำลังภายใน นะครับพี่น้องทราบไหมครับว่าในภาพยนตร์จีนเนี่ยมี เวลาไปหนังกำลังภายในนะครับ มันจะมีชื่อจีนเท่ๆเกี่ยวกับกลยุทธ์ต่างๆ
So when I prepare this sermon, I think of the Chinese martial art that will have many cool names of the move.
ผมขออ่านบางอันให้ท่านฟัง
So let's start from this move.
กระบวนท่าลมปราณฝืนอัปยศ
So the defying the wind of the shame.
ฝ่ามือกำสลดวิญญาณสลาย
The The palm strike the shattered spirits.
บุบอะไร
ตอนต่อ
อันนี้เป็นชื่อจีนเทพเดินหนร้อยเปลี่ยนแปลง
So the God's work transforming 100 times.
เพลงเตะวายุกระซิบ
So the whispering wind kick technique.
หยกศิลาล้วนแหลกลาน
Jade and stone all shatter.
และฝ่ามือเมคาล่องลอย
Floating cloud palm technique.
วันนี้ผมจะสอนกระบวนท่าต่างๆให้กับภรรยาที่นี่
So I will <laughs> teach out the move to all the wives here.
เมื่อสามีมีปฏิกิริยาบางอย่าง
So when the husband have some react,
ฝ่ามือเมคาล่องลอย
so that <laughs> you can use the floating cloud palm technique,
ท่านจะสามารถท่องยุทธจักรครอบครัวได้เป็นอย่างดี
so that you can have the very happy family.
ผมขอไปด้วยความรวดเร็วนะครับมีทั้งหมด12กระบวนท่าสั้นๆ
So it's a 12 move.
กระบวนท่าแรก
The first one,
ฟังโดยไม่ขัดจังหวะ
listen without interrupting.
นะครับ 1 เปโตรบทที่3ข้อที่1บอกว่า พวกเขาก็อาจได้รับชัยชนะโดยการปฏิบัติของภรรยาของเขาโดยไม่ต้องใช้คำพูด
In the First Peter 3:1, why in the same way, if you do, you just submit yourself to your own husband, and they will you won over without the words.
พี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าแม้ภรรยาไม่ต้องพูดอะไรเขาก็จะสามารถชนะ ได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด
So like in the Bible says that she doesn't have to say anything and she still can win over her husband's heart.
พี่น้องผู้หญิงที่ทรงพลังนั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยพูด
So like those are powerful women that normally like most of them are quiet.
พูดง่ายๆคือหุบปากท่านซะ
It's just <laughs> simply say like you just shut your mouth.
ผู้หญิงเกิดขึ้นมากับการเทศนาสั่งสอน
But like when she like the woman born with the preaching.
แต่พระคัมภีร์บอกว่าชัยชนะมาโดยไม่ต้องใช้คำพูด
But the Bible says that the victory comes without using the words.
นะครับ อย่าเพิ่งเล่นโทษทีครับโทษทีฮะครับ นะครับพี่น้องภรรยาสามารถจะชนะใจสามีด้วยการปฏิบัติโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆเลย
So a wife that can win her husband's heart like through her action without say any words.
ภรรยาหลายคนใช้กระบวนท่าเปิดคำเทศดังๆ
Like some women that they like to like turn on the sermon very loud.
เปิดดังๆจะได้ไปเข้าหูสามี
It's to like just to let this sermon go to the husband
ท่านคิดว่ากลยุทธ์และท่านี้สามีไม่รู้หรือจ๊ะ
ears.
Don't you think that the husband know what that you going to do?
เอะอะไม่พอใจเปิดคำสอนเลย
When you like not happy, you unhappy,
เลือกเป็นกันเลย
you just shoot the very
เปิดดังๆจะได้เข้าหูสามี
<laughs> you just shoot the specific sermon and then just turn on.
พี่ น้องทราบไหมครับว่าจริงๆผู้หญิงมีพลังอย่างมากและมีอิทธิพลกับสามีโดยไม่ต้องใช้คำพูดและมีพลังมากกว่าเมื่อไม่พูดอะไร
Like the wife actually can influence the man without using any words.
นะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงนะครับเมื่อสามีท่านพูดนะครับท่านได้ทำแค่ ค่ะ
When the husband, you just say yes,
ค่ะ
yes.
พี่น้องจำกระบวนท่าแรกได้ไหม พูดพร้อมกัน กระบวนท่าไร้วาจา
So the first one is without using any words.
พี่น้อง <laughs> หรือบางครั้งนะครับการที่ท่านต้องการเป็นอะไรบางอย่างนะครับความเงียบและการทำดีเงียบและทำดีของท่านจะทำให้สามีท่านเปลี่ยนใจ
Sometimes actually you like silent and just do the good thing that can win a husband's heart.
และในทางกลับกันนะครับผู้หญิงที่พูดนะครับก็สามารถคำพูดเนี่ยสามารถมีอิทธิพลทำให้สามีทำบาปหรือให้สามีไม่ทำบาปได้
In another way that the woman can use the word to influence to prevent the him from doing sin and commit the sin.
พี่น้องอีฟทำให้อาดัมทำบาป
Like Eve influenced Adam to sin.
แต่ผู้หญิงที่ชื่ออาบิเกลนะครับที่ไปเจอกับดาวิดที่เป็นภรรยาของนาบาลนั้นคำพูดที่ฉลาดของเธอไม่บ่นไม่ต่อว่าดาวิดทำให้ดาวิดนะครับรอดพ้นจากการฆ่านาบาลด้วยมือของพระองค์เอง
But Abigail influenced David not to sin, like with her respectful words.
1 ซามูเอล 25:24 นางกราบลงที่เท้าของดาวิดกล่าวว่าเจ้านายของดิฉันเจ้าข้าความชั่วช้านั้นอยู่ที่ดิฉันแต่ผู้เดียวขอให้ผู้หญิงรับใช้พระองค์ท่านได้พูดได้ฟังขอท่านได้โปรดฟังเสียงผู้รับใช้ของท่านขอเจ้านายดิฉันอย่าเอาความกับชายอันธพาลคนนี้เลยที่ชื่อนาบาล
So in 1 Samuel 25, 24 to 26, she fell down on his feet and said, "Pardon your servant, my Lord, and let me speak to you. Hear what your servant had to say. Please pay no attention, my Lord, to that wicked man Nabal, that he is just like his name Fool."
คำพูดคำบ่นของท่านนั้นจะส่งผลทำให้สามีของท่านไปทำบาป
Like when you use your word or you're complaining, that is lead the man to sin.
ดาวิดกล่าวกับอาบิกายิลว่าสาธุการแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ทรงใช้เจ้าให้มาพบเราในวันนี้ขอให้ความสุขุมของเจ้าได้รับพระพรและขอให้ตัวเจ้าได้รับพระพรเพราะเจ้าได้ป้องกันเราวันนี้จากการทำให้โลหิตตกด้วยการแก้แค้นด้วยมือของเรา
In 1 Samuel 25, 20, 32 and 33, and David said to Abigail, "Praise to the Lord, the Lord of Israel, who has sent you today to meet me. May you be blessed for your judgment and for keeping me from bloodshed this day and from avenging myself with my own hands."
พี่น้องรู้ไหมว่าคำพูดคนมากมายนะครับอาจจะไม่มีผลอิทธิพลกับสามีท่านเท่ากับคำพูดคำเล็กๆของท่าน
So like many words that can influence the man, but the most influence is from wife.
ความหนุนน้ำใจเล็กๆน้อยๆของท่านอาจจะทำให้เขาเฟื่องฟูเฟื่องล่องลอยไปได้เลยทีเดียว
The affirm words from the wife is can really lift the husband up.
พี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าความสุขุมของเจ้าจะได้รับพระพร
So like from the Bible said, may you be blessed with your good judgment.
ถ้าพี่น้องเป็นคนที่พูดน้อยนะครับแล้วก็เป็นใช้กระบวนท่าไร้วาจานะครับท่านนั้นจะเป็นคนที่สุขุมและทำให้สามีของท่านนั้นเจริญก้าวหน้าในการงานของท่าน
It's like when you, the wife said, be careful with your word and then use it can be your good judgment.
เธอไม่ได้ไปด่าดาวิดว่าอย่าทำเรื่องโง่ๆ
Yeah, like she didn't blame the David that just do the full thing.
พูดด้วยการหนุนน้ำใจและใช้ปัญญา
It just used the wise word to encourage.
ถ้าจะพูดพูดในสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าจะไม่พูดและทำดีให้ท่านก็สามารถทำให้สามีของท่านได้รับชัยชนะในการงานของเขาได้
It's like just the wife can use the wise word or just be silent and do the good thing and can help to
พระคัมภีร์บอกว่าคนที่พูดมากก็แสดงความโง่เขลาออกมา
Like the both that use that talk too much, it can also like reveal their foolish.
พี่น้องหลายครั้งคำพูดของภรรยาที่มากเกินไปนั้นพ่นความโง่เขลาของเธอออกมา
Sometimes like the wife that when she talk too much, it showed her fool as well.
พระคัมภีร์บอกว่าคำพูดที่สุขุมนั้นนำให้ดาวิดได้รับพระพร
So like in the Bible said that the wise word is also can bless David.
ทำไมไม่ทำอย่างนั้น
Why you didn't say this, do this?
ทำไมไม่ทำอย่างนี้
Why you didn't do this?
พี่น้องเงียบและอธิษฐานดีกว่า
I think you better to silent and pray.
นะครับลักษณะการพูดของท่านจะทำให้สามีของท่านนะครับแล้วก็การเงียบของท่านจะทำให้สามีของท่านประสบความสำเร็จ
So like when you silent or use the wise word, it can help the wise.
นี่คือกระบวนท่าแรกพี่น้องพูดพร้อมกันว่าไร้วาจา
So the first move is just be silent.
นะครับแบบว่าวันนี้กลับไปนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับใช้สายตายิ้มยิ้มก็พอ
It's like just be silent and smile.
บอกเลยว่าน่ากลัวมาก
<laughs> I told you it's very powerful.
ชน กระบวนการที่สองนะครับสุภาษิต12ข้อที่4บอกว่าภรรยาดีเลิศเป็นมงกุฎของสามีแต่ภรรยาที่ทำให้เกิดความอับอายก็เป็นเหมือนความเน่าเปื่อยในกระดูกของเขา
In Proverbs 12, for a wife of the noble character is her husband's crown, but a disgraceful wife is like the decay in his bone.
พี่น้องภรรยาเลือกได้ว่าท่านจะเป็นมกุฎหรือเป็นมะเร็ง
That the wife can choose that you want to be either crown or cancer.
พระคัมภีร์บอกว่าภรรยาที่ทำให้สามีอับอายในที่สาธารณะหรือทำให้สามีอับอายในที่บ้านนั้นท่านเป็นเหมือนมะเร็ง
In the Bible said that the wife who make the husband shame in the public or in the house is like the cancer.
การไปเล่าเรื่องในบ้านให้กับคนฟังให้คนอื่นฟังให้เขาดูถูกสามีท่านเป็นที่ขบขันพี่น้องท่านเป็นเหมือนมะเร็ง
So like when you share like what the thing in your family that make the husband shameful is a cancer.
ดูถูกความสามารถของสามีในที่สาธารณะดูถูกเขาต่อหน้าคนอื่นท่านเป็นมะเร็ง
Or you belittling him in the public or insulting him in the public, you are the cancer.
เวลาเราส่องกล้องจุลทรรศน์ดูมะเร็งนะมันดูน่าเกลียดน่าชัง
It's like when you look into the cell of the cancer, it's very ugly,
พี่น้องใครอยากเป็นมะเร็งยกมือขึ้น
very disgusting. Who want to be the cancer, <laughs> you just raise your hand.
ท่านยังสติดีอยู่ผมไม่ต้องไปผ่าตัดสมองท่าน
So now like you really
พี่น้องเอเมนไหมครับ
cautious.
เป็นมงกุฎ
Amen. So let be the crown,
ไม่ใช่มะเร็ง
not the cancer.
เวลาคนใส่มงกุฎจะเป็นยังไงครับ มันดูมีสง่าราศี
So when those like who wear the crown is like full of glory.
ภาษาจีนแต้เจียวเรียกคะอัว
In the Chinese word is kang ua.
พี่น้องเคยใส่จิวเวลรี่ดีดีไหมแพงๆอ่ะเป็นเพชรอ่ะแล้วก็ท่านก็พยายามแบบ
So it's like when you wear the very expensive jewelry, like all that is will like show the very,
เวลาใส่ แล้วมันดูดี
because if you have the good, you look good when you wear the good jewelry.
เพราะภรรยาที่เป็นมงกุฎมีหน้าที่ส่งเสริมสง่าราศีของสามี
Because when you are good, a wife is really lift him up and full of glory.
สามีท่านอาจจะอ้วนมาก
Like some husband is like when you are fat.
ท่านไม่ใช่บอกว่าสามีฉันอ้วนจริงๆเลย
You don't say like, oh, you are too fat.
ท่านต้องบอกว่าสามีหนูเดี๋ยวนี้หุ่นเสีย
No, you need to say that, oh, he looked like a rich man.
ดูมีอันจะกินจังเลยช่วงนี้นะ
And you look like so prosperous.
พี่น้อยเมนไหมครับ ไม่ประชดประชานไม่ทำให้เขาเสียหน้า
Amen. So don't belittling or make him shameful in the public.
ถ้าท่านนะครับทำให้สามีท่านเสียหน้าตลอดเวลาท่านเป็นมะเร็งในเนื้อของในกระดูกของสามีท่าน
So when you make him shameful in the public, you are like the cancer in his bone.
สร้างความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งในใจและในชีวิตของเขา
It make him pain and painful in his life.
พี่น้องฟังดีนะครับหลายครั้งการดูถูกสามีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของสามี
So like when you look down on the husband is not just depend on his ability.
2 ซามูเอลบทที่6ข้อ16บอกว่าขณะเมื่อหีบพระยาเวห์เข้ามาในกรุงดาวิดมีคาบุตรสาวของซาอูลมองหน้าต่างเห็นกษัตริย์ดาวิดกำลังเต้นเลิงโลดต่อพระเยโฮวาไม่รู้เต้นท่าไหนเธอก็ดูหมิ่นท่านในใจ
In 2 Samuel 6, 16, as the ark of the Lord as entering the city of David, and Michal, daughter of Saul, was a widow. And then she saw King David living and dancing before the Lord, that she despised him in her heart.
บางทีท่านบอกว่าสามีฉันทำไมโง่จังเลย
Sometimes you think that your husband, why he is not that smart? <laughs>
จำไว้คนที่โง่กว่าคือท่าน
But you remember you are more stupid
เพราะท่านเลือกไอ้โง่นี่มาเป็นสามีท่าน
because you chose that person to be your husband.
พี่น้องแต่ความเป็นจริงนะครับผมจะบอกให้ในเวลานี้นะครับชื่อเสียงของดาวิดขจรกระจายจนกลายเป็นนครของดาวิด
So like in that time, it's like the David's like his fame is just go around the city.
วีรบุรุษแห่งยุคสมัยของอิสราเอล
He is the great of the great man in Israel.
สุดยอดนักกวีและนักรบที่เก่งที่สุดในยุคของเขา
He is the best like artist in that time.
แต่ต่อหน้าภรรยาที่เป็นเจ้าหญิงตกยากนะครับไม่มีอะไรเลยยกเว้นมีสามีที่เก่งฉกาจและเป็นที่น่านับถือก็ยังดูถูกสามีอยู่ดี
But like for like at her, his wife also still like despise him.
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของสามี
So it's not depend on the
เพ
husband ability.
ราะในยุคสมัยนั้นหาคนเก่งที่สุดกว่าดาวิดไม่มีแล้ว
But in that era, is no one is greater like David.
มันเป็นท่าทีความเย่อหยิ่งที่อยู่ในใจผู้หญิง
But that is the motive in the woman.
พระคัมภีร์บอกคำสาปแช่งของเอวาก็คือว่าเจ้าจะอยากปกครองสามีเจ้าแต่สามีเจ้าจะปกครองเจ้า
It's like the curse of Eve is like Eve want to rule Adam, but Adam will rule over her.
ความจริงนี้ก็คือว่าแม้สามีท่านจะฉลาดล้ำเลิศจบปริญญาเอกประสบความสำเร็จทางธุรกิจอย่างมากมายก็ตามอาจจะพอๆกับดาวิดแต่สุดท้ายท่านก็ยังสามารถดูถูกสามีท่านได้อยู่ดี
It means like your husband may be wise or have the PhD, very successful like David, but you still can despise him.
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่ความสามารถของสามีสามีของท่านเก่งกว่าท่านไม่รู้กี่เท่ากี่ล้านเท่าแต่ท่านก็ยังสามารถดูถูกสามีอันยอดเยี่ยมของท่านได้อยู่ดี
So that is not about the ability, mean like even that he is the great man, but you still despise him.
เวลาท่านอยากจะรู้สึกว่าดูถูกสามีผมแนะนำท่านให้ไปซื้อขวดน้ำวิตามิน B12 ใน 7-Eleven
So when you want to like look down on your husband, I want you to like buy the vitamin like B12.
แล้วท่านก็เอามือน้อยๆของท่านพยายามจะเปิด
And you try to just open the bottle.
แล้วท่านจะรู้ว่าท่านเปิดไม่ได้
And you will realize that you can't open it yourself.
ขนาดขวดยังเปิดไม่ได้เลย
Because even the bottle you still cannot open.
เข้าใจหรือยังว่าตัวเองควรเป็นใคร
So now you understand who you are.
ขนาดขวดยังเปิดไม่ได้เลยยังมีคิดว่าท่านมีความสามารถมากกว่าสามีของท่าน
So even the bottle you still cannot open. So don't think that you like is better than your husband.
ซื้อทิ้งไว้ที่บ้าน
You just bought it to your house.
แล้วพยายาม เปิดดูจะได้รู้ว่าฉันควรเป็นภรรยาที่ตะมุตะมิและอ่อนแอ
And just to remind yourself that you are the weak wife that you need the man.
ไม่ใช่กลับบ้านแล้วพามือห้ามือแบบนี้
<laughs> Not like just doing like this, the palm.
เจอสามีก็ ควบคุมควบคุมควบคุม
<laughs> And when you see your husband and then you just do like this.
ควบคุมควบคุม ควบคุม พี่น้องมันไม่ขึ้นกับความสามารถของสามีท่าน
It's not depend on your husband's ability.
และพี่น้องฟังให้ดีสุดท้ายมีคาไม่มีลูกไปจนถึงวันตาย
But the Michal is like being in the curse and know the children until she die.
ท่านจะไม่เกิดผลถ้าท่านดูถูกสามีของท่าน
You will not be fruitful if you look down your husband.
เอเมนไหมครับ
Amen?
กระบวน <laughs> เงียบเลยแหละกระบวนท่าที่สองกระบวนท่าที่สองคืออะไรครับ ไม่ดูถูกสามี
So the second move is like avoid being belittling or sarcastic husband.
ต่อมานะครับพระคัมภีร์บอกว่าให้เราชมเชยเขาด้วยคำพูด
Next one is affirm him verbally.
พี่น้องโดยธรรมชาตินะครับพระเจ้าสร้างผู้ชายจากดินเพราะฉะนั้นผู้ชายมีแนวโน้มจะไปทำงาน
So like in the Bible, the man is created from dirt. So the man was drawn to the work.
มันจะทำงานจนกลายอาจจะกลายเป็นแบบมากมายแต่เป็นบทบนชีวิตของเขา
So the man like tend to drawn to the work, like do many things in the world.
สามีหลายคนอาจจะทำงานจนกลายเป็นรูปเคารพและเมินครอบครัว
So like those like some man is like work as his idol.
ท่านต้องเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างเขามาเพื่อทำงาน
You need to understand this is the natural that God created him to draw more to the work.
นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าคำชมเชยของท่านเล็กๆน้อยๆนี่นะครับสามารถสร้างความมั่นใจอย่างมหาศาลให้กับเขาได้
You know that the affirmed word from the wife is really can make him more feel powerful in his life.
พี่น้องรู้ไหมว่าคำชมเชยจากข้างนอกนะครับอาจจะไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่
Like the affirmed words like from like outside is not like powerful as his wife.
แต่ความมั่นใจจากข้างในสำคัญกว่า
But like the security or the confidence from within is very important.
จำไว้นะครับว่าท่านเป็นกระดูกที่มาจากสีข้างของเขาคำชมเชยของท่านจะสร้างความเชื่อมั่นจากข้างในเขาเรียกความเชื่อมั่นในตนเองให้กับเขา
Remember the wife from the ribs. So when you use the affirmed word to him, it's really more powerful for him.
พี่น้องไม่มีอะไรสำคัญกว่าความมั่นใจ
Is nothing important than the confidence.
พี่น้องคำชมเชยของคนทั่วไปนะครับเหมือนหมากฝรั่ง
So like those like affirm word from many from the north, from the people is like the gum.
ให้รสชาติที่ดีให้น้ำตาลที่ดีกินแล้วรู้สึกชื่นใจแต่ก็กลืนลงไปไม่ได้
It's like it's really good, feel good when chew, but it's not can split in.
พี่น้องเราไม่ได้พึ่งพาภรรยาแต่คำชมเชยที่มาจากกระดูกข้างในทำให้เกิดความชื่นใจแล้วมันทำให้เกิดความเชื่อมั่นอย่างมากอยู่ข้างในใจของผู้ชาย
So, but the affirm was from the rib, like from the wife, is really make him feel very powerful.
พระคัมภีร์ก็เลยบอกว่านี่แหละ helper นี่แหละผู้ช่วย
So like this is like helper from the Lord.
ถ้าท่านบางวันด่าว่าทำไมไม่อ่านพระคัมภีร์นี่ประจำอ่ะไม่อ่านพระคัมภีร์ทำไมยังทำบาปทำไมยังนู่นนี่นั่นผมถามจริงๆอ่ะท่านไปไซต์ก่อสร้างท่านจะไปพูดทำไมห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จกระเบื้องก็ไม่ได้ปูไฟก็ไม่ได้ติดพูดทำไม
So like when many times that you just keep complaining, I use like the unwise words.
กลับบ้านไปแล้วเอามือไปลูบหน้าเขา
Maybe like when you go back home and then just like comfort him,
มองหน้าเขา
look at his eyes.
พระรูปหล่อของฉัน
Oh, my handsome boy, <laughs> my handsome guy.
โอ้พระรถรบแห่งอิสราเอล เสียงอย่างแล้วพอท่านพูดอย่างนี้นะเสียงเพลงขึ้นมาในใจเสียงอย่างรถรบเสียงอย่างรถมาพาเขาสู่สงคราม
And then that will make like the husband feel very powerful.
พี่น้อง สบายออกไม่ต้องทำเอง
So it's good, like you don't have to do yourself.
อย่าลืมกลับไปทำนะ โอ้
You can,
พระรูปหล่อของฉัน
you just like talk to your husband. Oh, my very
ใช่ไหมมาลา
handsome husband.
ดูน้ำใจสามีเยอะๆ ต่อมานะครับ เป็นผู้ช่วยสามี
Next, be a helper to your husband.
นะครับบางคนบอกว่าโอ้ยวัฒนธรรมสมัยใหม่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องกลายเป็นผู้นำ
So like the news like era, the new culture that you said that, oh, the woman want to be the leader.
โอ้ยไอ้ผู้หญิงเป็นผู้ช่วยอ่ะผู้หญิงอ่ะจะถูกด้อยค่าหรือเปล่า
If like
อย่าไปกด
as the woman to be a helper, that is devalue the woman.
Windows นั้นกดอันนั้น ไอ้คนเล่นอย่าไปกดจอเล่นฮะมันต้องกดตรง prompter ผมกดแล้วมันเป็นจออีกจอหนึ่งโอเคได้อย่าไปกดทิ้ง cursor ท่านไว้นะครับ ลืมเลยนะครับ เอ้ยอย่างนี้พระเจ้าจะเสื่อมเสียหรือเปล่า เอ้ยอย่างเงี้ยเป็นผู้ช่วยเนี่ยมันจะด้อยค่าเราหรือเปล่า
So like this devalue woman, if you want me to be a helper.
พี่น้องรู้ไหมว่าคำว่าช่วยนี้เป็นคำเดียวกันกับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานะ
But this helper is actually the same word that the God help us.
เอ้าพระเจ้าเป็นผู้ช่วยอย่างนี้พระวิญญาณเป็นผู้ช่วยอย่างนี้พระองค์ก็เสื่อมเสียสิ
Or if you think that way means like the Holy Spirit is like devalue is.
พี่น้อง ท่านเนี่ยเป็นเหมือนอยู่ในกระบวนการพวก จูเรนเจอร์ตัวหนึ่งมีพลังแบบนี้ตัวหนึ่งมีพลังแบบนี้ท่านเป็นตัวชมพูใช่ไหมนะครับผู้ชายจะมีพลังแบบยกของหนักได้แต่พี่น้องรู้ไหมว่าผู้หญิงมีพลังในการสนับสนุนความฝันของสามีให้สำเร็จได้
You know, like the wife is really have the power to support the husband to fulfill his dream.
พี่น้องรู้ไหม ว่าความสำเร็จของสามีของท่านขึ้นกับท่าน
Like the husband's success is depend on the wife.
เขาเป็นอะไรก็ได้ที่ท่านอยากให้เขาเป็น
He can be anyone in the world that you want him to be.
ผมเคยเจอคุณต่อยผมเคยฟังสัมภาษณ์คุณต่อยไตรภพนะครับเขาบอกว่าผมก็งงว่าทำไมเวลาเขาสัมภาษณ์คนเนี่ยมันดูแบบมีพลังมากเลย
It's like, like Toy Tai Pop, he is one of the famous like MC in Thailand.
พี่น้องรู้ไหมเขาบอกว่าแม่เขาไม่เคยมีคำพูดแง่ลบกับเขาเลย
Like he can be a powerful MC because
มีแต่คำพูดดีๆตลอดเวลาให้กับเขา
the mother have a very positive word and powerful word to him.
ลูกเก่ง มากลูกน่ารักมากลูกเป็นคนดีมากแล้วพอเวลาเขาพูดออกมาเนี่ยมันมาจากสิ่งที่ถูกปลูกฝังเข้าไปในใจเขาแล้วออกมาก็มีแต่คำที่มีกำลังใจใครๆก็อยากฟังต่อยไตรภพสัมภาษณ์
So like when he is an MC, that he come out with a powerful word or positive word that is been rooted since he was very young.
วัน ก่อนมีคนมาเล่าให้ฟังว่าน้องเจฟฟี่โทรไปหนุนน้ำใจเขาว่าเป็นยังไงมีกำลังใจนะครับแล้วเขาบอกว่าเจฟฟี่น่ารักจังเลยแล้วผมก็มานั่งคิดอันหนึ่งว่าทุกครั้งที่ผมเจอเขาเนี่ย ผมก็จะบอกเขาว่าเจฟฟี่ผู้น่ารัก เวลากับผมเจอเขาเนี่ยเขาน่ารักอยู่แล้วผมก็บอกเจฟฟี่ผู้น่ารักเขาก็จะแบบบอกอ๋อคำพูดของพ่อแม่นี่มีอิทธิพลมากๆ
So like one day, like Jeffrey, like he called someone to encourage someone, and I found that I